นะครับจากนั้นก็ขอให้พี่น้องควานช้างป่านะครับทำสวนลูก นะครับวิ่งกว้างๆนะครับวิ่งให้เต็มสนาม นะครับแล้วก็หนึ่งรอบช้างต่อถึงได้ตามเรามานะครับ อาช้างต่อก็ระมัดระแวงหน่อยเด้อนะครับต่อนะ อาพร้อม ไป มา
เดี๋ยวนะช้างต่อนะทุกคน
เอาเลย
การไปต่อช้างนะคะทุกคน เราก็จะวิ่งนะ
ไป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  อีกหนึ่งรอบรอบครับมาวนมาวนมา วนมาวนมาวนมาช้างต่ออย่าพึ่งนะครับวนมาวนไปไปไม่ไป ไป เอาเลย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  อาช้างต่อขยับเข้ามาช้างต่อขยับเข้ามา ช้างต่อขยับเข้ามาช้างต่อขยับเข้ามา เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามา มาโมเมจับเครื่องจับเครื่องมานี่เร็ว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 
ต้องแสดงพิธีของช้างนะทุกคน
เลยปล่อย
เนี่ย
เออ อะไรนะ เลยไปไป เลยไปนะ เร็ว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  เออตอนนี้ตอนนี้เอาไปเอาไปเอาไป
แม้ปัจจุบัน การออกไปโคนช้างป่า
จับคู่
จะไม่มีแล้ว
ใครไม่มีคู่ออกวิ่งออกไปเลย
เนื่องจากสภาพแวดล้อม
ใครไม่มีคู่วิ่งออกไปเลยใครที่มีคู่หาคู่ตัวเอง
ที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ความยิ่งใหญ่แห่งคชศาสตร์ชาวกู
หาคู่หา
ยังคงได้รับการสืบสานถ่ายทอดในรูปแบบการสาธิต
ใครไม่มีคู่ออก
และการแสดงเพื่อการท่องเที่ยว ด้วยความหวังที่จะส่งต่อมรดกแห่งแผ่นดินนี้ ไปตราบสิ้นดินฟ้า
สวยงามนะทุกคน เป็นการซ้อมแสดงของช้างนะทุกคนนะ ของช้าง
นะถ้าเจียงกลวงแล้วว่าปล่อยไหม
ของช้างเสร็จชาวบ้านก็จะเข้ามานะทุกคนโน่น
เจียงกลวง เออ ไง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 เจียงกุ้ยไว้ไงเจียงกุ้ยไว้เลยเจียงกลวง เออ นะเอาครับ นะ ไม่ไม่มีใช่ไหมออกเลยใช่ไหมไม่มีคู่เลยใช่ไหม อ่ะไม่ไม่ไม่ โอเคมาเดินมางั้นเสร็จแล้ว อ๋ออ่านะครับพี่น้อง คือวันพรุ่งนี้นะ พอเราจับเสร็จปุ๊บ นะครับก็ตั้งแถวสักครู่หนึ่งพอช้างป่าทยอยออกนะครับเราก็เดินตามมาเลยนะครับอ่าได้ อ่าไม่มีอะไรมากมาย ได้
ไปแล้วนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเก็บไฮไลท์ให้ชมนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะ ของช้างเสร็จ เดี๋ยวเราไลฟ์แล้วก็เราจะพาไปเที่ยวงานช้างแฟร์ด้วยนะทุกคนร้านค้าก็คงจะวางแล้วแหละนะคะ แอดมินเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ยังไง